สวัสดีครับ ไปดูบรรยากาศยามเย็น นะครับผม หวยก็ไม่ถูกโอ้ยความหวังสุดท้าย วันนี้ว่าจะถูกเลขเสียซะหน่อย แวะมาเสียขาดเลย จังหวัดอื่นเป็นไงบ้างครับจังหวัดอื่นบรรยากาศยามเย็น วันนี้น่าทะเลน่าจะสวยนะเจ๊เนาะ
อืม
ไปถ่ายทะเลให้มือปืนดูดิเว้ย เดี๋ยวเราไปรับแม่ก่อน
ไม่ได้นอน
บรรยากาศนะครับ บรรยากาศหลังไม่ถูกหวยกันก็จะมีเงียบประมาณนี้นะครับผม
อืม
โอวุฒไปไหมเนี่ย
ไม่ไปแกไม่ตอบเลย
อ๋อจะกลับมาจากสวนยังไง
ไม่รู้ว่าไปดู
มีใครถูกหวยบ้างไหมครับงวดนี้ นี่แหละครับผมวิถีชุมพรเขยชุมพรวันๆทำงานทำการส่งของกินข้าวนอน นี่ครับบรรยากาศของชุมพรนะครับยามเย็น ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับบ้านแม่แล้ว ติดไฟแดงอยู่ ตกลงมากินร้านไหนนะไม่ไม้
อืมอืม
เดี๋ยวไปดูร้านประจำครอบครัวเรานะครับร้านนี้ขึ้นชื่อ
ทำอาหารไว้แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
ชื่อร้าน
แม่ไม้
ชื่อร้านแม่ไม้มวยไทย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน เดี๋ยวพาไปกรมหลวงก่อนไปวนกรมหลวงรอบหนึ่ง บรรยากาศนี้สุดๆเลยยามเย็นนะ นี่ขันล่างผัดก้อย ซุปเล็กต้มแซ่บ <laughs> ไปเนื้อตัวลงก่อนตัวลงสั่งแล้วก็มา
โอ้
เอาแล้วก็ไปวนดูวิวบรรยากาศเขา
อื ม
อันนี้ใกล้เข้าตัวเมืองแล้วนะครับข้างหน้าตรงไปเป็นสนามกีฬานะครับของจังหวัดชุมพรตอนนี้มีงานจัดงานไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
หมดแล้วมั้ง
นี่นะครับผมซอยเลี้ยวซ้ายนะครับ ซอยเลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านหน้าหมู่บ้านจะมีร้าน อาหารญี่ปุ่นชื่อร้านอะไรนะเจ๊
โดโซ
โดโซโอมากาเสะหรือว่าอะไรวะ นี่ไงร้านญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่น โดโซโดเซก โอ้มะม่วงเนาะ
<laughs>
ปลาหวานเนาะ ของใครเนาะบ้านหลังนี้
ดกด้วย
หน้าหอน้ำปลาหวานมาด้วยเว้ย ในหมู่บ้านหลังนี้แถวๆนี้มีร้านกาแฟมีร้านอาหาร เยอะมากเลยนะ วัยรุ่นหนุ่มไฟแรงเอามาทำมากันเต็มไปหมดเลย เมื่อกี้ก็ผ่านร้านกาแฟก็ทำอยู่ในบ้านเลย บ้านซ้ายมือเราแล้วก็เป็นออฟฟิศนะ ออฟฟิศทำบัญชี ขวามือผมตรงนี้ก็เป็นบ้านป้า บ้านหลังใหญ่เหมือนกันนะ สุดซอยเลี้ยวซ้าย นี่ถึงแล้วครับผม นี่ครับ รั้วเขียวรั้วเขียวเห็นไหมรั้วเขียว นี่รั้วเขียวใช่เลย เดี๋ยวไปดูไปดูที่บ้านแม่มีอะไรเด็ดๆให้ดูบ้าง โอ้ ของเด็ดเยอะเลยนะครับ เตี้ย ลงมาดูเหรอ ต้นเด็ดเต็มเลยเนี่ย นี่นะครับผมบ้านแม่ เดี๋ยวมารับไปกินข้าวกัน เรียกกระบะมา นี่บ้านเก่าเรา นี่ ดูดิครับผมบอนสี อือหืออยากได้ต้นนี้ต้นนี้เด็ดมากเลยชมพู โอ้ ไปครับผมบรรยากาศยามเย็น จะพาไปดูทะเล ครับมาถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเลี้ยวขวาขึ้นไปเลย ขึ้นไป ดูทะเลกัน ไป น้ำน้ำน่าจะใสนะวันนี้ แดดดีขนาดนี้ อืม รถไม่ได้ขับนานชักจะอืด ไม่ใช่น้ำมันบูดแล้วป่ะ น้ำมันเครื่องบูด
เพิ่งเปลี่ยนเดือนเดียวนะเพิ่งอุ่น
นี่ นี่นะครับผมทาง เหมาะกับการปั่นจักรยาน <laughs> ที่ว่าพระมาเดิน มันใหญ่ตัว นี่ นี่ครับทางขึ้นเขามัสซี นู่นครับขึ้นไปดูวิว นี่ไงนี่ไงครับทางขึ้น
นี่นะไม่ไม่ชันนะ
เออนี่ทางขึ้นก็ทำใหม่แล้วนี่หว่าเจ้า
เออ ไม่อันนี้เลี้ยวขวาเนี่ยไอ้ที่ไอ้
อืม
มาที่ว่าเขาไปนั่งนั่งกินกาแฟเลี้ยวขวาเอาเห็นไหม
นี่ครับเขาที่ขึ้นมาเที่ยวนะครับ นี่เขา
ทางเลี้ยวขวาน่ะ
เขาที่มาขึ้นเขาอะไรนะเขามัสซี
ไม่ไม่ที่ที่น้าก็ที่พี่อ๋อมอมมานั่งไอ้ชมวิวที่ว่าตะข่ายอ่ะ
อ๋อเขาไม่ได้ขึ้นไปสุดเหรอ
ไม่เลี้ยวขวา
อ๋อ
คนละที่กัน
โอ
อันนั้นเป็นร้านกาแฟอันนี้
้ ทะเลคลื่นแรงไหมครับวันนี้
ร้านกาแฟชมวิว
คลื่นก็ไม่แรง ห่างจากบ้านเราประมาณกิโลเดียว
โอ้มันสิบกว่านู่น
สิบกว่าโล
สิบอ่าสิบสองโลนะคะ
มาสิบสองโลได้นะ
จากในเมืองนะ
อืม
เพราะว่ากรม
จากบ้านแม่มาสิบสองโล
กรมหลวงกรมหลวงนั้นสิบสี่โลได้
อืม
โอ้นี่อยากนี่ไปกรมหลวงอีกสี่อีก
โอ้คลื่นแรงเลยวันนี้เนาะ
อีกอะไร
ลมแรงมากคลื่นแรง
อากาศหน้าฝน
นี่นะครับร้านโปรด อืมถึงแล้ว แม่ไม้ซีฟู้ด นี่นะครับผม
เอ้ยสวยอยู่นะวันนี้
ดูบรรยากาศครับ บาย นี่นะครับทางลง สวยจังจังอย่าพบ นี่นะครับแชะ นี่นะครับทะเลชุมพร สวัสดีครับผม ดูความสวยงาม กับบรรยากาศ อือสนใจมาเที่ยวได้นะครับเดี๋ยวพาเที่ยว อันนั้นเรือน้ำมันมั้ง ใช่ไหม อืม นี่นะครับ พาลงมาดูครับ เดี๋ยวพาลงมาดูโขดหิน อือหือ ดูดิครับผมใครสนใจมาเที่ยวได้ ดูดิทะเลแต่ว่ามันช้ำ น้ำยังใสอยู่เลย ขยะยังไม่เยอะเลยนะ ดูดิ นู่น กลางคืนจะมีเรือตกหมึกนะครับ ตกหมึกอยู่ฝั่งนู้นนะนู่นนู่นนู่นให้ดู อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น อืม ดูดิครับ นี่ร้านที่ผมจะมากินนะครับ ร้านที่ผมจะมากิน นี่ร้านนี้ โอเค เราไปดูอาหารกันว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้ต้มยำ โอ้โห ปลากระพงนะคะ
เป็นตัวๆนะปลาดีกว่า
อืม โอเค